ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายองอาจ วงษ์ประยูรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีพรรคเพื่อไทยท่านครับขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดสระบุรีเรื่องขาดน้ำทำนาขาดการดูแลช่วยเหลืออย่างจริงจังของกระทรวงเกษตรและชลประทานครับท่านครับ นาปีก็ไม่ให้ทำนาปังก็ไม่ให้ปลูก ที่อำเภอบ้านหมออำเภอดอนพุธกลุ่มผู้ใช้น้ำคลองชลประทานที่ยี่สิบสาม ต้องใช้น้ำในการดูแลนาข้าวและนาเผือกเป็นพันๆไร่ครับก็ขอให้ท่านทางชลประทานช่วยผันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามาทางคลองชัยนาทป่าสักมาที่ประตูน้ำเลิงลางครับชาวนาจะได้มีน้ำใช้กันที่อำเภอบ้านหมอและดอนพุธสำหรับอำเภอหนองแคก็เช่นกันครับที่พื้นที่ตำบลหนองโลงหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่ห้าหมู่แปดและตำบลกุมหักหมู่ห้าหมู่แปดหมู่สิบหมู่สิบเอ็ดขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคขาดน้ำทำนาขาดน้ำทำสวนกล้วยหอมนะครับขอให้ทางชลประทานได้ซ่อมแซมประตูน้ำและจัดส่งรถแบคโฮบูมยาวพร้อมแพโป๊ะมารอบคลองระพีพัฒน์ที่ยี่สิบหกขวาซึ่งตื้นเขิน ตะกอนสูงนะครับ ท้องถิ่นในส่งรถมาก็ ไม่สามารถจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับก็ขอมาหลายปีแล้วทางชลประทานก็ไม่ได้ส่ง เค <coughs> รื่องมือหนักตรงนี้มาให้สักทีนะครับ สุดท้ายครับพี่น้องอสมจังหวัดสระบุรีซึ่งร่วมกันสู้ภัยป้องกันโควิด สิบเก้า มาอย่างเข้มแข็งและอย่างต่อเนื่องต้องคัดกรองชาวบ้านอย่างใกล้ชิดในกิจกรรมงานต่างๆของชุมชนครับขณะนี้อุปกรณ์ต่างๆเริ่มชำรุดทรุดโทรมโดยเฉพาะเครื่องวัดอุณหภูมิเพราะใช้งานอย่างหนักนะครับก็ขอให้ทางรัฐให้ช่วยจัดส่งเครื่องมือวัดอุณหภูมิอินฟราเรดแบบไม่ต้องสัมผัสพร้อมขาตั้งครับช่วยส่งมาให้กับพี่น้องอสมเพื่อ เป็นประสิทธิภาพและความปลอดภัยกับพี่น้องอสมในการคัดกรองโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้แพร่ระบาดอย่างทั่วไปและอย่างหนักขึ้นทุกวันนะครับก็ขอเรียนท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้จัดส่งด้วยครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ